สวัสดีครับพบกับช่างนิกรคนสร้างศิลปะนะฮะกับช่างนิกรช่างบ้านนอกนะ วันนี้ผมมาอัปเดตงานนะครับ อู่ทอง สมาธิแบบโบราณนะฮะที่ผมเคยทำนะฮะ องค์นี้เป็นเก้านิ้วหิน ดำน้ำโขงนะครับ หน้าตักเก้านิ้วนะฮะลูกค้าต้องการแบบ ที่ผมทำนะฮะ อู่ทองสมาธิปางโบราณนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้ผมขึ้นรูปข้างนะฮะวาดแบบอยู่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาตัดข้างออกก่อนนะครับเพราะมันหนามันหนามากหนาเกินไปนะครับ เดี๋ยวรอติดตามชมกันนะครับ ครับตอนนี้ผมใช้เครื่องใหญ่ สับด้านหน้าออกแล้วฮะเหลือความหนา เหลือความหนาที่ต้องที่ต้องการเรียบร้อยแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการวาด แบบขึ้นรูปนะฮะเพื่อที่จะตัดด้านข้างออกโดยใช้ ลูกหมูเจ็ดนิ้วนะครับใบตัดเจ็ดนิ้ว ด้านหน้านะครับ จะทาบขึ้นรูปแบบนี้นะฮะแล้วก็จะตัดด้านข้างออกนะครับ เดี๋ยวเราติดตามชมกันนะครับผม ครับผมตอนนี้เราขึ้นรูปขึ้นเราขึ้นแบบนะฮะทาบแบบ อันนี้ด้านหน้านะครับ ทาบแบบด้านหลัง หน้าหลังไว้เรียบร้อยแล้วครับ นี่ฮะ เดี๋ยวตอนบ่าย เรามาขึ้นรูปกันครับผม เพื่อที่จะเอาด้านข้างออกนะฮะ กับพระอู่ทองสมาธิ แบบโบราณนะฮะ เดี๋ยวตอนบ่ายมาลุยกันต่อครับ ครับผม ตอนนี้ผมมาอัปเดตงานฮะตอนนี้ผมก็ขึ้นรูป และวัดสัดส่วน กับองค์พระแล้วนะครับ พรุ่งนี้ก็เริ่มแกะฮะแต่วันนี้ก็ เย็นมากแล้วฮะได้เวลาพักผ่อนแล้วครับ ห้าโมงกว่าแล้วครับ ขึ้นรูปได้ก็ประมาณสาม ก็ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ นะฮะหินดำนะฮะ เก้านิ้วอู่ทองโบราณนะครับผม เดี๋ยวรอติดตามชมพรุ่งนี้นะฮะ พรุ่งนี้มาลุยกันต่อนะครับผม วันนี้พักผ่อนก่อนนะครับ นี่ฮะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผม พรุ่งนี้ก็ขึ้นโต๊ะแกะแล้วครับ ครับผมพบกับ ช่างนิกรนะครับ ช่างบ้านนอกนะฮะ ตอนนี้ผมมาอัปเดตงานนะฮะ ตอนนี้ผมก็ขึ้นรูป ได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ นี่นะ อู่ทองโบราณนะครับ นั่งสมาธินะฮะ ตอนนี้ก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ หินดำนะฮะ ดำน้ำโขง ถ้ายังแห้งอยู่ก็จะสีหม่นๆแบบนี้ฮะ หม่นๆเทาๆขาวๆ ครับ ตอนนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุยกันต่อนะครับผม ตอนนี้เย็นมากแล้วนะฮะ ห้าโมงกว่าจะหกโมงนะครับ อย่าลืมติดตามขั้นตอนต่อไปนะครับ ครับ พบกับช่างนิกรช่างบ้านนอกนะฮะ ตอนนี้ผมมาอัปเดตงานนะฮะ ตอนนี้ก็ทำไปได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วฮะ ตอนนี้ได้เวลาเที่ยงนะครับ พักเที่ยงเติมพลัง กันก่อนนะฮะ เดี๋ยวตอนบ่ายมาลุยกันต่อนะครับ เดี๋ยวรอติดตามขั้นตอนต่อไปนะครับผม เดี๋ยวพักทานข้าวก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนบ่าย เจอกันครับผม ตอนนี้ก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ สวัสดีครับ พบกับช่องนิกรคนสร้างศิลปะนะครับ กับ กับช่างนิกรช่างบ้านนอกนะครับ วันนี้ผมมาอัปเดตงานนะฮะ พระอู่ทอง แบบโบราณนะครับ หน้าตักเก้านิ้วนะหิน ดำน้ำโขงนะฮะ ขั้นตอนในการแกะสลักเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนในการส่งขัดเงานะฮะ ต้องขอโทษ เพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะฮะที่ผมเอ่อไม่ได้อัปเดตงานต่อเนื่องนะฮะเพราะว่าเอ่อไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับ เนื่องจาก ผมต้องเอ่อ ขออนุญาตเจ้าของงานก่อนนะครับที่จะอัพลงคลิปนะครับ ถ้าลูกค้าท่านนั้นไม่อนุญาตผมก็ไม่สามารถที่จะอัพงานลงคลิปได้นะครับผม เพราะเป็นงานของลูกค้านะครับ ต้องขออนุญาตนะฮะแต่ผมได้ทำงานทุกวันนะครับ ทำงานทุกวันฮะ ทำงานทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ เพียงแต่ว่าไม่ได้อัปโหลดอัพคลิปลงนะฮะเพราะว่ามันติดที่ เจ้าของงานเขา ยังไม่อนุญาตให้ เอางานลงโพสต์นะครับโพสต์อยู่ YouTube อะไรอย่างนี้นะครับ อย่าลืมเพื่อนๆพี่ๆน้าๆทั้งหลายนะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับกดกระดิ่งนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำช่อง YouTube ต่อไปนะฮะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมอัพลงนะฮะ กับผลงานที่ทางลูกค้าอนุญาตนะครับ ผมก็จะอัพลงให้ดูเรื่อยๆนะครับผม หรือท่านที่จะติดต่องานก็ ศูนย์ หก ห้า ห้า สี่ สาม หนึ่ง เก้า สอง สาม นะฮะ เบอร์นี้เป็นไลน์นะครับผม สามารถทักไลน์มาสอบถามรายละเอียดก่อนได้ครับว่าท่านต้องการแบบไหน หินอะไรพระปรางอะไรนะฮะ เรามีหินให้ตั้งแต่หิน ดำเชียงแสนดำเชียงของหินขาว เขียวอินเดียเขียวน้ำโขง ไปจนถึงหยกเลยนะครับ นี่นะฮะเนื้อหินดำเปียกน้ำก็จะเป็น สีดำๆพอแห้งก็จะออกเทาๆขาวๆนะฮะ แต่พอขัดเงาออกมาก็จะ เงาเลยนะฮะเงาเหมือนกระจกเลยนะครับ นี่นะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ